สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันที่สนามยิงปืนลาดปลาเค้า หกสิบสาม นะครับ ครับ ก็วันนี้มีของเล่นใหม่สำหรับ เอช เค นะครับผม ครับ เอ่อ ปืนพกสั้น เอช เค เอ็ม พี ไฟว์ เค โดยปกติแล้ว เอ่อ ปืนรุ่นนี้จะเป็นปืนที่ เอ่อ ใครๆก็จะบอกว่าโบราณละ โบราณมากครับผม ครับ ก็เพราะว่ามัน มันทำมาก่อนหน้าของปืนสไตล์นี้มาเยอะเหมือนกัน ก็แค่เป็นแบบทำหลังกับพวกอูซี่มาแค่นั้นเอง พอ เอช เค เขา เขาพัฒนาระบบ Locking Box เข้ามา เขาก็เอามาทำเป็น เอ็ม พี ไฟว์ ธรรมดา ซึ่ง เอ็ม พี ไฟว์ ธรรมดาเนี่ยลำกล้องมันจะยาวเกินกฎหมายของประเทศไทย ตัวนั้นก็ไม่สามารถมาขายในประเทศไทยได้ครับ ทีนี้ตัว เอ็ม พี ไฟว์ เค ก็คือลำกล้องสั้นอยู่แค่ สี่จุดห้า นิ้วเท่านั้นเองครับ ครับ ก็ตัวนี้ก็เลยเป็นปืนจดทะเบียนเป็นปืนพกครับผม ครับ ทีนี้เนี่ยโดยปกติแล้วพอเป็นปืนรุ่นโบราณโบราณเนี่ยของแต่งก็จะมีน้อยมาก หรือว่าอุปกรณ์เสริมที่เราจะต้องติดเข้าไปก็มีน้อยมากครับ ก่อนหน้านี้แทบจะไม่มีอะไรเลย ก็มีแต่มีแต่รางด้านบนแค่นั้นเองครับ ซึ่งเผื่อจะเอาไว้ติดกล้องพวกกำลังขยายต่ำหรือว่ากล้องจุดแดง เพื่อเสริมสมรรถนะการยิงครับ ก็ทีนี้เนี่ย เอ่อพวกนั้นก็จะเป็นตัวล็อกแค่สองจุดเท่านั้นเอง ก็เป็นตัวสั้นๆ แปะไว้ข้างบนครับ แล้วก็ยึดยึดกับเขี้ยวข้างๆที่อยู่บนโครงปืนครับ ตอนนี้เรามีของเล่นของ เอช เค เอ็ม พี ไฟว์ เค มาใหม่แล้วครับ ก็เท่าที่ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ย มันก็จะค่อนข้างเนียนดูไม่ออกเลยว่าเราติดอุปกรณ์เสริมเข้าไปครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ยึดติดกับเขี้ยวของโครงปืนเดิมเหมือนกันครับ สี่จุดครับ แล้วก็แปะแปะมาจากด้านบนพอยึดปุ๊บแล้วก็จะมีตัวด้านล่างครับ ซึ่งตัวด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเอ่อร่องติดอุปกรณ์เสริมเป็น M-Lock ครับ เราก็สามารถติดเป็นรางขวางเอาไว้ติดไฟฉายหรือเลเซอร์ก็ได้ครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะทำให้ดูตัวปืน ตัวปืนก็จะดูร่วมสมัยขึ้นมากกว่าแต่ก่อนครับ ด้านบนก็จะเป็นรางพิคาทินนี่เพื่อที่เรา จะติดกล้องได้เหมือนปกติ ข้อดีของรางตัวนี้ก็คือ ไม่มีมุมตรงนี้มาเกาะ มาเกาะเกี่ยวนะครับ ก็บางทีบางคนเวลาขึ้นลำตัวขารางของรุ่นที่มันเกาะเป็นสองข้างแบบนั้นอ่ะ มันจะ มันก็จะบาดมือเราได้เหมือนกันครับก็พอพอมาใช้ใช้เป็นรุ่นรุ่นนี้มันก็จะค่อนข้างเรียบลื่นครับ ก็เราก็ ขึ้นลำง่ายไม่ติด ครับ เวลาใช้งานก็ปลดลง ได้ง่ายครับ รูปลักษณ์สวยงามครับ ก็ หลังจากเราติดอันนี้ เดี๋ยวเราจะลองทดลองยิงกับศูนย์เปิดดูครับผม แต่ว่าจริงๆแล้วตัวนี้มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับระบบการยิงอะไรเลยครับ ก็เป็นอุปกรณ์เสริมที่ทำให้เรา ติดกล้องได้ แล้วก็ติด อุปกรณ์แบบไฟฉายหรือว่า ไฟฉายหรือว่าเลเซอร์ได้ครับ เดี๋ยวลองเรามาทดลองยิงสักชุดหนึ่งครับ
ปุ๊บอากาศเข้าถ้ามันใส่ชิดอย่างเงี้ยเนี่ย เสาชิดเนี้ย
ครับ ก็หลังจากที่ ผมติดชุด UTG ตัวนี้เข้าไปแล้วนะ เราก็ได้ไปทำการยิง ครับ ก็ยิงเมื่อสักครู่นี้แค่ยิงศูนย์เปิด ทดสอบระบบอีกนิดหน่อยแค่นั้นเอง แต่ก่อนหน้านี้ ยิงไปประมาณสี่ สี่ร้อยนัดได้ครับผมครับ ก็จุดยึดต่างๆที่มัน มันยึดอยู่ตรงนี้ก็ยังแข็งแรงทนทานไม่มีหลวมไม่มีคลอนเลยครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นตัวที่ น่าใช้อยู่ตัวหนึ่งครับผมครับ